หันหน้ามา ปาร์ตี้ ปาร์ตี้หน้ามืดๆนะ อ่ะ <laughs> ปาร์ตี้นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดปาร์ตี้นะลูกนะ วันเกิดปาร์ตี้ร้องเพลงปาร์ตี้ฟังหน่อย ท่อนเดียวพอนะ สามสี่ Happy birthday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  to you อ่ะคุณครูก่อนครูให้พรก่อน ขอให้ปาร์ตี้มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ และเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนด้วยนะคะ วันนี้ปาร์ตี้เอาโดนัทมาแจกอ้าวทุกคนพร้อมจะรับไหมลูก อ่ะปรบมือให้ปาร์ตี้หน่อย ขอให้มีความสุข อ่ะแถวที่หนึ่งแถวนี้เดินมา อ่าหยิบไปเลย อ่ะอนุญาตให้กินห้านาทีอ่ามาอ่ะปาร์ตี้หยิบแจกก็ได้ลูกปาร์ตี้หยิบแจกก็ได้ อ่ะแถวต่อไปเดินต่อมาเลยลูก แถวต่อไปเดินมาเลยลูก อวยพรเพื่อนหน่อยสิโอ้โห ขอให้เพื่อนมีความสุขอวยพรหน่อย
ขอให้ปาร์ตี้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุข ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออนี่ บอกไม้บอกมือหน่อยเอาได้ทุกคนนะคะปาร์ตี้มีความสุขไหมลูกปาร์ตี้หยิบทานด้วยลูกของตัวเองหยิบทานสักสองสามอันก็ได้ จะไปให้คุณครูก็เดินไปให้ได้ แต่ว่า พาเพื่อนไปด้วยอ่ะปรบมือ